สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันเห็นตัวเองขาหัก ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร การเสี่ยงโชคทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ มีความอัดอั้นกังวลใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟัง คุณมีเกณฑ์ได้รับลาภผลจากคนรัก ด้านความรัก คนที่คุณแอบชอบมักมีคนมารุมชอบมากมาย คราวนี้ถึงเวลาที่คุณต้องแข่งขันช่วงชิงคะแนนได้แล้ว คนที่มีคู่รักแล้วระวังจะมีคนต่างเพศเข้ามาทำท่าทีเป็นมิตร แล้วเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ คนมีคู่หากทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวงเอานะ ด้านการเงินการงานช่วงนี้มีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์อุ้มชู ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรคหรือได้รับสิ่งที่ดีๆนอกเหนือความคาดหมาย คนทำงานราชการระวังเรื่องการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ อาจจะมีคนไม่พอใจ ขัดแข้งขัดขากันได้ การงานได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในสายงานเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ